สรุปอัปเดตนิกเกะวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เวลาในการปิดปรับปรุง 5 ชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 5 อาจมีการเลื่อนเวลาปิดเซิร์ฟเวอร์ ตู้กาชาของ Helm และกิจกรรม No Caller ID จะถูกนำออกในเวลาเที่ยงคืน หรือก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์ อัปเดตตู้กาชาและกิจกรรมที่จะนำเข้ามา จะมีการนำตู้กาชา Laplace เข้ามาหลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์ บทที่ 17 ผู้ที่ไล่ตามความฝันด้วยความทุ่มเทไม่เปลี่ยนแปลง และ 18 คนที่กล้าหาญพอที่จะยืนหยัดได้ก็สมควรถูกเรียกว่าวีรบุรุษ
กิจกรรมเนื้อเรื่อง High Tech Toy เรื่องย่อ นิกเกะที่ผลิตจำนวนมากหายไปหลังจากถูกส่งไปยังบนพื้นผิว มิซิลิสสูญเสียหน่วยที่ผลิตจำนวนมากไปเยอะที่สุดในบรรดา3ยักษ์ใหญ่ทั้งหมด และบริษัทกำลังประสบปัญหากับผลกระทบทางการเงินอย่างรุนแรงในไตรมาสนี้ ทีมเมทิสที่ถูกส่งไปยังบนพื้นผิวเพื่อตรวจสอบต่อไป
กิจกรรมล็อกอิน Laplace 7 วัน ลงชื่อเข้าเป็นเวลา 7 วัน เพื่อรับแม่พิมพ์คุณภาพสูง ตั๋วรับสมัครขั้นสูง และรางวัลอื่น ๆ ตู้กาชาและกิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 จนถึง 8 ธันวาคม 2565 มี mission pass ใหม่จะอัปเดตในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 โดยรางวัลที่เลเวล 15 เป็นชุดของแม็กเวล
ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ลืมไปผมมีไลฟ์เกือบทุกวันตั้งแต่ 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วเจอกันครับ บาย